สวัสดีครับ AIS Play นะครับนำทุกท่านมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่นะครับชมเกมการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นัดที่ 28 นะครับเป็นการพบกันระหว่างกระบี่ FC ครับพบกับเกษตรศาสตร์ FC ในส่วนการบรรยายมีผมอนักรุ่งวาวและคุณสรัญยูนรากุลรัศมีรับหน้าที่ผู้บรรยายครับ เกมเริ่มครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่ครับกระบี่ในชุดสีเหลืองครับได้เริ่มเกมก่อน เอาละครับเกษตร ได้ที่ โอมอกฟา ให้มารุตเต้นมารุตซัดเลยครับแต่ว่า เบาๆนะครับแล้วก็หลุดกรอบ
อันตรายได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเกมในมือเนี่ย สามารถเก็บ3คะแนนได้ก็ถือว่าได้เปรียบแล้วครับ
ครับ เอาเลยครับชิงมา แต่กฤษดาดักเล่นได้ก่อนครับเชลจู ตบกลับมาชิวซี่มายิงบอลกระชอกแล้วต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ
ดู จังหวะงานคราวนี้เป็นบาด้าอาลีนะครับที่ได้ยิงและมีบอลกระดอนครับธีรวุฒินี่ เซฟไม่อยู่เลยครับ โอ้ยังดีว่ากระดอนไปในจุดที่ไม่มีผู้เล่นของกระบี่นะครับ
ประภวิทย์ ให้มารุตเติมขึ้นมายังทันครับมารุตบุญรัก เปิดมาแล้วได้โขกสะบัดลูกนี้เซฟไว้ได้แล้วต้องเคลียร์ทิ้งก่อนครับ
ดูจังหวะ เปิดแล้วโอ้โหขึ้นโหม่งลูกนี้สอดขึ้นมาสวยมากนะครับณัฐวุฒินามทิพย์ครับ เปิดเข้าศีรษะเต็มๆเลยครับแล้วเล็งไปที่เสาแรกตรงกรอบแล้วนะครับยังดีว่าพานุพันธ์น่ะอยู่ตรงนั้นพอดีครับปัดไปชนเสาครับ
กฤษณะ เอาโดนเข้ามาบีบครับวอล์กเสียบอลให้กับบาดาลีมาถึงเชลจูชิโกเซียบาได้กดลูกนี้มาผิดเหลี่ยมครับ ซ้ายของชิโกเซียบา มาทางซ้ายชิโกเซียบาจะตัดเข้าในแล้วครับเอาแล้วครับชิโกเซียบาติดเครื่องแล้วพาไปแล้วยิงลูกนี้โอ้ ผิดเหลี่ยมอีกครั้งครับทางซ้ายของชิโกเซียบา
โอ้โดนบีบให้ยิงด้วยซ้ายแล้วครับแต่เหมือนพยายามจะจิ้มนะครับ
คือบอลมันไกลตัวนะครับสุดท้ายก็เลยเลือกที่จะจิ้มโดยปลายสตั๊ดซึ่งควบคุมทิศทางได้ลำบาก บทบาท ในเกมรุกน้อยลงไปเลยครับโอม็อกบาที่เด่นในช่วงแรกกฤษดาเปิดมาได้โขกครับลูกนี้เสียบเสาเข้าไปเลยครับบาดาลีกระบี่ FC ขึ้นนำ1-0
มาแล้วครับประตูที่14ของบาด้าอาลีนะครับกลับมายิงได้สำเร็จในรอบ4เกมครับ ดูจังหวะเปิดครับกฤษดาเปิดโอ้โหเปิดแม่นมากแล้วต้องชมบาด้าอาลีด้วยครับที่ เทคเข้ามาจังหวะนี้ครับ คนที่ประกบบาด้าอาลีอยู่เหมือนว่ามัวแต่รอบอลไปหน่อยครับ
เป็นมารุตผุดรักนะครับที่ประกบแล้วจริงๆเนี่ยมารุตเนี่ยโหรูปร่างเสียเปรียบบาด้าลีอยู่แล้วครับ ชุดฟอก วางมา แม่นครับแล้วเติมขึ้นมาครับสุภวิทย์ เปิดบอลพุ่งๆเอารับหลุดอีกแล้วครับแม่พานุพันธ์ เปิดมาก็เริ่มลุยเลยครับโอม็อกบาตัดเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟครับจะเล่นเสาแรกแต่พานุพันธ์ไม่หลง เปิดโค้งมาได้บงครับแต่ว่าเบาเกินไปเข้ามือพานุพันธ์ เชลจูพักมาแล้วไทยมาชิคุซี่เอมบ้าครับมีณัฐพงษ์ขวางอยู่เอาโอ้โหแต่อ้อมาได้ครับอะไรครับชิคุซี่เอมบ้าไหลมาลูกนี้เปลี่ยนทาง 2-0 เลยครับ กระบี่ออกนำห่างจากเชลจู
ก็เริ่มจากเขาเองด้วยครับพักมาแล้วก็ออกทางซ้ายให้ เชลซีบ้านที่ไปเกี่ยวมาดื้อๆเลยครับพลาดตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว ตามมาจบงานด้วยตัวเองครับโอ้ดีดเข้าไปง่ายๆครับ ชิโรเซียมบ้าให้มาสวยมากนะครับเกือบจะออกมาทันเหมือนกันครับธีรวุฒิสวนสันแต่ว่า ไม่ทันนะครับ
โอ้แล้วชิโกซีเอมบ้าเนี่ย แอสซิสต์ถึง2หลักไปแล้วนะครับแอสซิสต์ที่10ของเขา แล้วการจบสกอร์เชลจู ประภวิทย์ครับ เปิดด้วยซ้าย เปิดมาได้มงเช็ดแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับลูกบงของณัฐวุฒินามทิพย์ ประภวิทย์ได้เปิดแล้วได้โขกด้วยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ
เปิดโค้งเข้ามาก็เป็นมงคลเลยครับที่พยายามที่จะหม่งสะบัดไปเสาสอง
กำลังจะเข้าสู่15นาทีสุดท้ายนะครับประตูแรกต้องมาให้เร็วที่สุดครับสำหรับทีมนาคามรกต ประภวิทย์เปิดมาแล้วได้โขกลูกนี้โอ้เข้าไปหรือยังครับ ผู้เล่นของเกษตรพยายามฟ้องว่าบอลเข้าไปแล้ว
ผู้ตัดสินอาจต้องให้ผู้ช่วยผู้ตัดสินไลน์แมนนะช่วยเช็คนะครับ ดูขึ้น
ไม่มี VAR ก็ไม่รู้จะตัดสินด้วยตาเปล่ายังไงครับลูกแบบนี้
โอ้พูดยากเลยครับ
ไอ้ขวดลูกที่ชิงเซียบ้าก็หลุดกรอบออกไป ธนกรเลือกตรงกลางครับโตโต้
ก็ยังถามหาเรื่องของการฟาวล์จากผู้ตัดสินไม่หยุดเลยนะครับ
เปิดมาเอาได้โขกด้วยเอาเลยครับไล่มา1-2ครับเกษตรศาสตร์ FC ยังมีความหวังอยู่ครับ
เช็คกันชัดๆอีกทีว่าใครเป็นคนโหม่งเข้าประตู
หรือเข้าประตูตัวเอง
ตรงนี้ไม่ชัด
ตด
เหมือนจะเป็นโตโต้หรือเปล่าครับที่ทำเข้าประตูตัวเองครับ
ครับ
คือจาก มุมนี้ชัดครับไม่ใช่โอม็อกบาแน่นอน อ๋อเป็นโตโต้
โตโต้ครับ
มีโตโต้กับราชันที่เบียดกันตรงนั้นนะครับ
ครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่กระบี่ FC ครับเปิดบ้านเฉือนชนะเกษตรศาสตร์ FC ไปได้2-1